วันนี้นะคะกิ๊กก็จะพาทุกคนไปที่บ้านสวนพาฝันนะคะ เป็นร้านคาเฟ่ในสวนมะพร้าวนะคะ ทุกคนเราจะต้องไปจอดรถที่วัดนะคะ ปักหมุดไปเลยค่ะ บ้านสวนพาฝันแล้วก็ต้องจองคิวก่อนนะคะ ทุกคนจะได้มีโต๊ะนั่งนะคะ อันนี้ก็นั่งเรือไปนะคะมีที่จอดรถที่ร้านนะ นั่งเรือไปประมาณสี่นาทีนะคะ ก็ชมบรรยากาศรอบข้างไปนะคะ คือแบบ feel ดีมากค่ะทุกคนแบบตั้งใจมาสุดๆนะคะ มีการจองล่วงหน้ามาเรียบร้อยเลยนะคะเนี่ยระหว่างทางก็จะมีแบบเนี่ยนะคะแป๊บเดียวถึงแล้วนะคะ ก็เข้าท่าจอดของร้านเลยค่ะ จะบอกว่าเห็นดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะ แต่แบบว่าโต๊ะแน่นแทบทุกโต๊ะเลยนะคะ คนแบบมาเยอะมากๆ แล้วก็เขาจัดแต่งแบบธรรมชาติมากๆ ร้านเปิดมาประมาณ สาม ปีแล้วนะคะ ทุกคนมีทั้งของคาวของหวานแล้วก็ขนมเค้กงานดีมากเขาจะเป็นเค้กก้อนแบบกำลังกินนะคะ ไม่ไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็หน้าตาดีดูถึงความใส่ใจนะคะ ที่เขาในการจัดแต่งหน้าเค้กนะคะ บอกเลยว่าละลายเลย กิ๊กก็เลือกมาแทบทุกหน้าเลยนะคะ กินด้วยแล้วก็กลับบ้านด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะมีมุมหลายมุมนะคะ ทั้งร่องสวน ความใส่ใจของเขานะคะ จะบอกว่าเขามีพัดมาให้เราปัดแมลงวันด้วย แล้วก็จะมีแบบว่าไม้ดักแมลงวันมาให้เราด้วย เผื่อเวลาที่เรากินอาหารทะเลแมลงวันก็จะมานะคะ ก็เตรียมไว้ก่อนมาไม่มาไม่รู้ นั่นแสดงถึงความใส่ใจนะคะ แล้วก็การเสิร์ฟของเขาก็คือดีงามมาก อันนี้เป็นเค้กมะม่วง อ่า อันนี้ก็เป็นน้ำของเขานะคะ คือแบบกิมมิกดีมากค่ะทุกคน คือเห็นแล้วแบบว่า มันทำให้เราแบบ มีความสุขอะ เป็นการ เอ่อ มาคาเฟ่ที่ไม่แออัดนะคะ แล้วก็ไม่มีโต๊ะข้างๆมาติดคุยเสียงดังนะคะ รบกวนการกินของเรานะคะ เราก็นั่งกันแบบซุ้มใครซุ้มมันนะ บรรยากาศอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ได้ใกล้กันมาก แล้วเขาก็มีแบบเซอร์ไพรส์วันเกิด เปิดเพลงนะคะ ดังทั้งสวนเลยนะคะ นี่ด้วยเราแอบเห็นนะ อ่า แล้วอันนี้ก็กิ๊กก็กินไปค่ะ กินไม่หมดก็ละค่ะทุกคน แต่ว่าได้ถ่ายรูปก็คุ้มแล้วนะคะ มันเป็นความสุขที่แบบอยากบอกนะคะ จะบอกว่าซอสมะม่วงเขาดีมากค่ะ ไม่เปรี้ยวไม่หวานเกินไปนะคะ ก็แบบ ปกติไม่ค่อยกินเค้กนะ อันนี้คือแบบกินเกือบหมด แล้วก็น้ำเขาก็คืองานดีอะ รู้สึกแบบดี แล้วก็ให้น้องเขาพาไปดูว่ามีมุมไหนบ้าง ครั้งหน้าเรามาเราจะพาสาวๆมาด้วย เราก็แบบไปแอบดู แล้วก็มีห่อกลับบ้านนะคะ ดูความใส่ใจของเขา แล้วแวะมานะ บ้านสวนพาฝันนะคะ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ต้องนั่งเรือมา อันนี้เราก็เตรียมตัวกลับแล้วนะคะ ก็ออกจาก
ตาบ๊ายบายหน่อย
ท่าเรือนะคะ เรือก็จะไปส่งเรา
<laughs>
กลับไปที่จอดรถที่วัดนะคะ ก็คนขับเรือขับดีมากเลยค่ะทุกคน ไม่น่ากลัวเลย ถ้าใครกลัวก็ใส่เสื้อชูชีพได้นะคะ อันนี้ เราก็ไปใกล้ๆเนาะ เราก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าน้ำก็คงไม่ได้ลึกมากด้วย แล้วก็เขาก็ขับแบบไม่ ไม่หวาดเสียวนะคะ ก็โอเค เรือเอียงๆนิดนึงในฝั่งที่กิ๊กนั่งกิ๊กอาจจะหนักเกินไปก็ได้ใช่ไหม นี่อันนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ แค่ประมาณ สี่ นาทีนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศแบบดีงามมากนี่นะคะ ถึงแล้ว แล้วก็ดูหน้าตาอาหารของเขา ทุกอย่างในการจัดจานก็คือใส่ใจมากอะค่ะ เป็นการมาพักผ่อนที่แบบว่าฟินมากๆนะคะ วันนี้เราไปกันสองคนนะคะ เป็นวันพักผ่อนของเรา แล้วก็เป็นวันที่แบบเราได้มาชมมาดูว่า เอ๊ะ เขาอยู่ไกลที่จอดรถก็ไม่มีต้องนั่งเรือไป แต่ทำไมต้องจองคิว ทำไมคนเยอะ ตอนนี้เรารู้แล้วค่ะว่าร้านของเขาเนี่ยนะคะ เขาขายบริการที่ดีนะ แล้วก็อาหารที่น่ากินอร่อยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นเค้กเป็นของคาว จริงๆมีหลายเมนูแต่เรากินไม่ไหวเราสั่งแค่นี้นะคะ ไว้มีโอกาสเราคงจะได้ไปอีก เราก็จะไปนั่งหลายๆโซนนะคะ มันเป็นการแบบรีแลกซ์ผ่อนคลาย แล้วก็เป็นการคืนกำไรให้กับตัวเองนะคะ ในการที่เราทำงานนะคะ เราเหนื่อยเราเครียดนะคะ เราก็ควรไปพักผ่อนนะคะ เพื่อเป็นการเติมพลังให้กับตัวเราเองได้นะคะ ถ้าใครจะไปอย่าลืมนะคะ ไปดูที่เพจบ้านสวนพาฝัน แล้วก็ต้องจองคิว เขาจะเปิดวันละสี่รอบนะคะ ก็ลองจองคิวกันเข้าไปก่อนจะได้ไม่ต้องไปรอนะ เพราะว่าคนไปก็อยากจะนั่งนานๆ เขาให้นั่งได้รอบละสองชั่วโมงนะคะ ค่าเรือไม่เสียค่ะฟรี ไม่เสียค่าเรือนะคะ ทั้งไปและกลับเขาบริการดูแลใส่ใจตั้งแต่เรามาถึงท่าเรือ มีการตรวจอุณหภูมินะคะ มีการขอดูใบตรวจวัคซีนนะคะ มาตรการป้องกันค่อนข้างโอเคเลยค่ะ แล้วก็ดูแลใส่ใจทำงานเป็นระบบแบบมืออาชีพมากๆ ไม่น่าเชื่อว่าในสวนมะพร้าวที่ไม่มีที่จอดรถนะคะ จะมีคนเยอะขนาดนี้ อยากรู้ว่าดีแค่ไหนต้องไปลองเองค่ะ